สวัสดีค่ะ พบกับแอน Japanese วันนี้เราจะมาทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ คาเรนะคะ ที่เมืองไทยก็มีขายนะคะ คาเรสำเร็จรูปนะคะ เป็นกล่องนะคะ เป็นกล่อง มันจะมีบอกตรงนี้นะคะ เผ็ดชูคาไลอันนี้เผ็ดกลางนะคะ เราจะทำตามสูตรนะคะ วันนี้มันจะมีสูตรให้ที่ด้านหลังนะคะ นี่สูตรมัน คาเรชูคาไลเผ็ดกลางนะคะ อันนี้เผ็ดกลาง อันนี้อิจิฮาโกะไม่ว่าหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนะคะ230 กรัม ใส่หนึ่งกล่องเลยนะคะ ถ้าเราจะทำน้อยเราก็ใส่ครึ่งกล่องก็ได้นะคะ แล้วก็มันจะมี นิกุเนื้อนะคะ500 กรัม ทามาเนงิยงโกะ มัน ชูนะคะ มันหัวกลางนะคะ เรามีมันใหญ่นะคะ เราเอาสองหัวพอ เพราะมันบอกว่า หัวกลางนะคะสี่หัว แล้วก็ไงโมะมันฝรั่ง ชูซังโกะ อันนี้ก็หัวใหญ่นะคะ แต่เราเอาสามหัวนะคะหนึ่งสองสาม มันฝรั่งสามหัว แล้วก็นินยินนะคะ มันก็บอกว่าชู อิปง อันนี้ก็โอกี้นะ นี่เราก็เอา ได้นะคะ อันนี้ แครอทนะคะ นินยิน สละอาบุระน้ำมัน2ช้อน2ช้อนโต๊ะ มิสุ 1,400 มิลนะคะ น้ำ1,400 นาเบนิพุตะโอสุรุบาไอวะ เซนนิโกยูมิน เราใส่น้ำ1,400 มิลนะคะ ต้มนี่ประมาณ1,250 มิลแล้วก็ปิดฝานะคะ นี่วิธีทำ ตอนแรก เราตั้งไฟกลางนะคะ ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ ต้มไฟอ่อนถึงไฟกลาง อยู่โกฮุง15 นาที แล้วก็ ฮิโอโตเมรุ แล้วก็ปิดไฟแล้วก็ใส่ก้อนคาเรลงไปนะคะ ไฟอ่อนประมาณ 10 นาที แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้แหละค่ะ เรามาลงมือทำก่อนนะคะ เนื้อคาเละ นี่เนื้อคาเละเรา หั่นมาเรียบร้อยแถมใบไม้มาให้หนึ่งใบนะคะ นี่มันจะเขียนว่าคาเละ นี่ หั่นมาให้เรียบร้อย เราชอบเล็กแล้วก็หั่น ลงอีกก็ได้นะคะ นี่เรามาหั่นผักกันนะคะผักเราปอกเรียบร้อยนะคะใครที่ชอบเป็นน้ำๆก็หั่นเล็กๆนะคะ แครอท เราจะหั่นเฉียงๆนะคะเพื่อให้มันซึมซับเข้าง่ายนะคะ หั่นเฉียงๆ ถ้าหั่นตรงมันจะสุกยากนะคะถ้าหั่นเฉียงๆมันจะสุกง่ายกว่านะคะ ก็มันฝรั่งนะคะ อันนี้นินยินไปแล้ว มันฝรั่งเราแหว่งแหว่งนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ มันเป็นรอย ก็เลยเอา รอยมันออก นี่มันเป็นดำๆนี้เราก็ เอาออก มันเลยเป็นแหว่งแหว่ง มันฝรั่ง เอาเป็นหัวยาวๆจะหั่นง่ายดีพี่น้อง เลยเอาสองหัวมันหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่มันสมชื่อเลยพี่น้องหอมหัวใหญ่เราก็เอาหัวใหญ่เลย เราชอบใหญ่ๆ เราต้มนานๆนะคะมันจะเปื่อยมันจะไม่เห็นผักมันจะเห็นแต่วิญญาณถ้าเราหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ เราก็หั่นให้พอได้เห็นเป็นชิ้นผักให้กินมั่ง ถ้าเล็กๆมันจะไปตามน้ำนะคะมันไม่เป็นชิ้นส่วนเราก็หั่นใหญ่ๆมั่งสี่หัวนะคะหัวกลางพี่น้องไม่เคยทำเยอะขนาดนี้ เคยทำครึ่งหนึ่ง ครึ่งนี่นะทำมาเองนี่ เอ้ยหัวหอมหัวหนึ่ง เราทำหัวหอมหัวหนึ่ง เอ้ แครอทครึ่งหัวแล้วก็เครื่องปรุงมันก็ครึ่งกล่อง ตั้งกระทะนะคะ มีไอ้นี้ มัตตาก็ใส่อันนี้ลงไป ใส่เนื้อนะคะใส่เนื้อลงไปผัดนะคะ เนื้อเราหั่นเป็น ชิ้น ลูกเต๋านะคะ เราจะเอาหมูก็ได้นะคะเอาหมูเอาไก่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะจะผัดกับหม้อก็ได้นะคะอันนี้เราผัดกับกระทะมันถนัดกว่าผัดกับหม้อกลัวมันติดหม้อ เพราะเราผัดกับกระทะเล็บร่อนมันไม่ติดดีใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะเคี่ยว นิดนึงนะคะ เราชอบให้เนื้อมันเป็น ออก เหลืองๆนิดนึง ไม่ให้สุกเกินนะคะ ที่เราใส่เนยนี้เราให้มีความเงางามนะคะ ใส่เนย ถ้าไม่มีเนยเราก็ใส่น้ำมันพืชแทนนะคะ ไปที่แล้วเราก็ใส่ผักลงไปผัดเลยนะคะ ผัดเยอะ ผัดให้ผักยุบนะคะ ใบไม้ที่เขาใส่มากับเนื้อเราก็ใส่ไปด้วยนะคะ ผักยุบแล้วก็เราเปลี่ยนหม้อนะคะ ผัดได้ขนาดนี้นะคะ ใส่หม้อนะคะ เติมน้ำ เราก็จะเอาท่วมผักเลย เอาท่วมผัก ใครชอบน้ำเยอะก็ เอาพอท่วมผัก ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะคะ 15 นาทีนะคะ ต้ม 15 นาที ขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนที่2ที่ ต้มน้ำนี้ 15 นาทีนะคะ มันจะมีให้ใส่น้ำผึ้งนะคะ ให้ใส่น้ำผึ้งตรงนี้ ตรงนี้ ฮาจิมิสึโอ อิเรรูบาไอ เราไม่ใส่นะคะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเราก็มีแต่เราไม่ใส่ ไว้สักนิด ค่ะ ให้มันนิ่ม ถ้ามีฟองนะคะ ถ้ามีฟองเราก็ซ้อนฟองออกนะคะ นี่เราแกะเลยนะคะ แกะกล่องเลยนะคะ ให้มันมีที่เกาะ ส่วนมากจะทำครึ่งหนึ่ง ส่วนมากนี่จะทำ จะแบ่งครึ่งทำ จะทำครึ่งหนึ่ง วันนี้ทำเยอะก็เลยจะใส่หมดเลย ส่วนมากจะใส่แค่นี้ วันนี้ทำเยอะใส่หมดเลย แล้วก็หักนี้อ่ะ หัก หัก เพราะว่ามันติดกันอยู่ หัก หักให้มันเป็นท่อนข้างใน เราหักก่อน ป๊อก มันติดกันอยู่ ป๊อก ป๊อก นี่ แล้วก็แกะข้างนี้ หรือจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกทีนึงก็ได้นะคะ หรือจะใส่เลยก็ได้ ถ้าอยากให้ละลายเร็ว นี่เป็นรอยหักแล้ว มันรอยหักแล้ว แล้วก็ใส่เลยนะคะ เฮ้ย ลืมไปเห็นไหมพี่น้อง ก่อนจะใส่คาเลนี่มันจะเขียนไว้เห็นไหม ซัมบังนี่ ก่อนจะใส่ มันให้ฮิโอ โตเมรุฮิโอโตเมรุ เราปิดไฟก่อนนะคะปิดไฟกัน นี่ปิดไฟก่อนนะคะค่อยใส่ ฮิโอ โตเมรุ เห็นไหมปิดไฟแล้วเราใส่เลย หรือจะหั่นก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ เราขี้เกียจหั่นเราก็ใส่เลยถ้าเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆมันก็จะละลายง่ายนะคะ ละลายง่ายเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เปิดไฟทีนี้ นี่ตั้งไฟอ่อนนะคะ10 นาทีแล้วแต่เราชอบถ้าต้มนานๆยิ่งอร่อยนะคะว่าโอชิ เห็นไหมหอม มันยุบแล้วหอมหาไม่เจอเลยนี่ ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กๆนะ ไปกับน้ำหมดเลย ไม่เห็นเลย ต้มสดเรา มิรุกุ มิรุกุ แล้วแต่ความชอบ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เราชอบแล้วก็ใส่ หมดขวดเลยมีเยอะพี่น้องนี่เราชอบชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ชอบชิ้นใหญ่ๆ อร่อย แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ตักเสิร์ฟเลย โอเคค่ะตักเสิร์ฟเลยนะคะอร่อย สีไม่เหมือนกันเลย กับในรูปภาพนะคะ เนื้อไปไหนแล้ว หาเนื้อกันพี่น้อง น่าอร่อยไหมคะ ใครชอบอันนี้ก็ใส่ได้นะคะ ชิโช いただきます ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ありがとうございました。บ๊ายบาย。